สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ จากช่องโชคกมลนะครับ ทุกคน คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ซื้อของเก่าแบบไหนให้ได้กำไรนะครับ ทุกคนนะครับ ซึ่งผมก็ บอกไปแล้วนะครับ วิธี ซื้อของเก่าเทคนิคการซื้อนะครับ เราต้องมีเทคนิคเคล็ดลับการซื้อนะครับ ถ้าเรา ซื้อนี่ก็ซื้อเป็นนะครับแต่เราจะ ซื้อแบบไหนจัดการขายยังไงซื้อแบบไหนให้ได้กำไรนะครับ บางคนก็ ทำมา หลายปีก็เลิกทำก็มีนะครับ เพราะว่า กำไรมันน้อยก็มีนะครับกำไรมากอยู่ที่เราซื้อครับ การซื้อจะทำกำไรนี่ก็อย่าไปซื้อแพงนะครับทุกคน ถ้าเราซื้อราคาสูง เราไม่เหลืออะไรนะครับ ค่ารถค่าน้ำมันค่าแรงนะครับ เพราะว่า ถ้าของเยอะเราก็ต้องมีแรงงานมาช่วยนะครับ ทำคนเดียวคงไม่ไหวนะครับทุกคนนะครับ เราต้องคิดเผื่อ ค่าแรงพนักงานด้วยนะครับ เราถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ ก็ทีนี้ผมจะบอก <coughs> การขายนะครับทุกคนวิธีขายนะครับ เราซื้อมากองไว้นี่ครับ เรามากองไว้ แล้วก็ ให้เขามารับซื้อให้หรือเราจะจัดส่งเอง แบบไหนดีกว่ากันนะครับในความคิดผมนะครับ จากประสบการณ์ผมเคยขายนะครับดีทั้งสองแบบเลยนะครับทุกคน นะครับบางครั้งผมก็ให้ โรงงานเขามารับซื้อให้นะครับบางครั้งผมก็จะไปส่งเองแล้วแล้วแต่ท่านผู้ชมจะสะดวกครับ ชอบแบบไหนก็ ส่งแบบนั้นเลยนะครับทุกคน ไม่ยากนะครับ ที่การซื้อการขายนะครับ แต่ถ้า ส่งเองนะครับ เราก็ได้ราคาสูง ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเขามารับซื้อให้นะครับบางโรงงานนะครับเขาก็คิด ค่าน้ำมันนะครับ ราคาก็จะถูกลง แล้วแต่ชอบนะครับว่าจะขายแบบไหน ส่วน ขายแบบไหนให้ได้กำไรสูงสุดนะครับ ก็ต้องซื้อทุกวันนะครับซื้อเยอะๆนะครับ ถ้า มีเวลาก็ไปซื้อไปเลยครับ วันละ เอาประมาณ เต็มรถนะครับ วันละหนึ่งเที่ยวสองเที่ยวนะครับ ใครขยันซื้อก็ซื้อซื้อซื้อกองกองกองไว้เลยนะครับ เพราะว่า ของเก่านะครับเปลืองพื้นที่กินพื้นที่ เราได้กำไรเป็นกิโลนะครับทุกคนนะครับไม่ใช่ได้กำไร เป็นชิ้นนะครับเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะ อย่างของผมนะครับผมซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ กำไรผม ถ้าผมไม่ได้แกะวันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ ซื้อมาวันนี้สองสามวัน ผมถือแกะนะครับ ซื้อรวบรวบรวมไว้ของผมไม่ได้เงินรายวันนะครับแต่ถ้าซื้อกวดเออ สามารถขายได้ทำกำไรให้เราได้ หลายร้อยหลายพันนะครับเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่ง แต่ขยะไม่เยอะนะครับทุกคนซื้อกวดนะครับไม่เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าขยะที่เราทิ้งนะครับ ก็มี เยอะอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะขายได้หมดทุกอย่างครับกวดก็เหมือนกันนะครับ กวดที่ทิ้งก็มีส่วนน้อยนะครับ ที่ขายไม่ได้ครับจริงก็ขายได้ครับ งานเขาก็ไม่อยากซื้อเขาว่าไม่คุ้มค่ารีไซเคิลนะครับทุกคนมันถูกนะครับ ถ้าอยู่แถวในเมืองนะครับ แถวภาคกลางก็น่าจะมีราคากว่าแถวภาคอีสานนะครับทุกคนครับ ตามระยะทางนะครับทุกคนนะครับ ถ้าใครส่งไกลก็มีราคาเพิ่มหน่อยถ้าส่งใกล้ ก็ราคาก็จะถูกลงนิดนึงนะครับ ส่วนผมนะครับผมส่งของ ก็มีทั้งใกล้ไกลนะครับทุกคน ของบางอย่างที่พอส่งไกลผมก็ใกล้นะครับส่งใกล้ แต่บางอย่างผมส่งไกลผมก็ไปนะครับแต่ผมไม่ได้ส่งตัน ก็สูงสุดก็ประมาณหนึ่งตันนะครับทุกคนครับขายอะไรของผมหนึ่งตัน หนึ่งตันของผมนี่ส่งไกล ผมขาย ทองแดงนะครับทุกคนครับ ทองเป็นทองแดงเก่า เป็นทองแดงเก่าเครื่องใช้ ประเภท งานบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับทุกคนงานบอร์ดแล้วก็ เป็นพวก มิเนียมนะครับอลูมิเนียม ก็แล้วแต่ที่ ผมจะส่งนะครับเพราะว่าผมรู้จักโรงงานส่งก็ สองสามโรงนะครับ ก็แถวใกล้ๆนะครับ ผมก็ศึกษาดูราคาก่อนครับก่อนจัดส่งแล้วก็ค่ารถค่าน้ำมัน ดู น้ำหนักเราด้วยครับน้ำหนักสินค้าเราได้กี่กิโลครับถึงจะคุ้มค่าน้ำมันที่เราไปส่งนะครับ ก็ใครสนใจครับ ธุรกิจซื้อของเก่านะครับ ทุกคน ซื้อเลยนะครับ ธุรกิจของเก่านะครับ สร้างงาน สร้างเงินสร้างกำไรให้กับอีกหลายๆคนประสบความสำเร็จ หลายคนมาแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ อยู่ที่ว่า เราจะขยันหรือเปล่านะครับ ถ้าใครขยันก็ มีเงินใช้ทุกคนนะครับ ทุกสาขาอาชีพไม่ว่าอาชีพไหนก็ประสบความสำเร็จหมดแล้วครับ ทุกคนแล้วแต่ครับ แล้วแต่ใครจะเลือกทำอาชีพครับ อย่างผมก่อนผมจะมาซื้อของเก่านะครับ ผมไปทำอะไร ก่อนผมจะมาซื้อของเก่า ผมก็ไปขายอาหารสดนะครับ ทุกคนส่งอาหาร ก็ เล่ขายตามบ้านครับ ขายไก่ขายแล้วก็ ทำกำไรให้ผม ได้เหมือนกันครับ ทุกคนครับ ก็เพียงแต่ว่ามีตู้แช่แข็งครับทุกคนครับผมก็แช่ไว้ก็ ตอนเช้าก็ไปขายตามบ้านขายแล้วก็ ขายดีอยู่ทุกคนนะครับ เราก็ได้กำไรเป็นถุงเป็นถุงขายยกถุงไปนะครับทุกคนนะครับ ขายแบบนี้ครับ เราซื้อมาวันนี้ เพราะว่าอาหารการกินครับ ขายอาหารสดยังไง ทุกคนก็ต้องซื้อกินอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารนะครับ ทุกคนดีกว่าทำอาหารสำเร็จรูปอาหารแบบถุงนะครับทำเสร็จแล้ว ทิ้งนะครับ ทุกคนนะครับ กินไม่หมดก็ทิ้งนะครับ แล้วก็บูดครับ แต่อาหารแช่แข็งนะครับ อาหารแช่แข็งนี่ เราขายไม่หมด เราก็เอามาแช่กินไว้นะครับ ทุกคนนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ประสบการณ์ผมเคยขายนะครับ ทุกคนนะครับ ก่อนผมจะมารับซื้อของเก่านะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ